ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้เป็น ลาวสตาร์ครับของบ่ายนี้นะครับ ก็ของวันที่แปดนะครับ ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ ห้า กับ แปด นะครับ อ่า เจาะ นี่นะครับ ชุดเจาะ ชุดกัน อ่า เจาะก็มี สอง ห้า สอง แปด แล้วก็ หก สอง เก้า ห้า เก้า แปด หก เก้า นะครับ ชุดกันก็มี สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ แล้วก็ เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ นะครับ แล้วก็ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ นะครับ อ่า นี่นะครับ ครับ แล้วเราก็จะไปต่อกันเลยนะครับ คือ ลาวพัฒนาของคืนนี้นะครับ อ่า ลาวพัฒนาของคืนนี้นะครับ อ่า ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่ง ตัววิ่งตัวลูกก็คือ หนึ่ง กับ สอง นะครับ ลอง เก้า ครับ ลาวพัฒนานี่ก็ไม่ได้ลงมาตั้งหลายหลายเวรแล้ว <laughs> หลายงวดแล้ว <laughs> เพิ่งจะลงวันนี้ตั้งแต่หยุดมาไม่กงล็อกกันเลยครับ ครับ ลาวพัฒนาคืนนี้นะครับ อ่า นี่ครับชุดเจาะนะครับ ชุดกันนะครับ อ่า ลาวพัฒนา อืม ตัวเจาะชุดเจาะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า แล้วก็ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แล้วก็ หนึ่ง สอง นะครับ นี่คือชุดเจาะ แล้วก็ชุดกัน ชุดกันก็มี ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แล้วก็ เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด นะครับ ชุดกัน ก็ระวังเบิ้ลหน่อยนะครับ แปด แปด <laughs> ของลาวพัฒนานะครับ อืม ครับ ขอเวลาท้ายคลิปสักเล็กน้อยไป ลาวสตาร์เมื่อวานนี้ อ่า ลาวสตาร์เมื่อวานนี้ผมก็ให้เลขไว้เป็นแนวทางตัววิ่งตัวรูดก็คือศูนย์กับเก้าก็เข้าวิ่ง วิ่งรูดไปนะครับศูนย์ <laughs> อ่า ชุดเจาะไม่เข้านะครับ ชุดกันก็ไม่เข้าหลุด อืม แหมดูเนี่ยมันทางขากันเนี่ย แหมหนึ่งกับสี่ เราไปจับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ครับหลุดนะครับเมื่อวานนี้ลาวสตาร์ครับ แล้วก็ลาวสามัคคีก็ โอ้โหหลุดหมดเลยเหมือนกันอีกลาวสามัคคีนะครับของเมื่อวานนี้เห็นไหมครับ ให้วิ่งวิ่งวิ่งลูดสอง สองกับหกก็เข้า อ่าตัววิ่งตัวลูดไปนะครับหก ทั้งบนล่างเลย ชุดเจาะชุดกันไม่เข้านะครับหลุดนะครับ <laughs> ครับแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวเย็นบ่ายนี้คืนนี้เรามาลุ้นกันนะครับอ่าทวนอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ อ่าของวันนี้นะครับลาวสตาร์ของวันนี้นะครับ ของวันที่แปดนะครับ แล้วก็ลาวพัฒนาของคืนนี้ อ่า นี่นะครับลาวพัฒนาของคืนนี้นะครับ ยังไงก็เอาไปเลือกเลือกกันกันแล้วกันครับเอาที่ชอบที่ชอบนะครับ <laughs> ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับมีตังค์ใช้กันเยอะๆสวัสดีครับ